เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดที่ดีแล้วแย่ก็ยังมีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ ถ้าใฝ่ดี Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผม Nakarin มีดหมอนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับได้เข้ามานั่งพบปะพูดคุยนะครับในหรือว่าสนทนากับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่านะครับนะต้องบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องนะครับอยู่ในขณะนี้ก็จะ เป็นมีดด้ามไม้นะครับนะฝักไม้หรือว่าจะเป็นมีดด้ามงาฝักงาที่วางไว้ให้ท่านได้รับชมนะครับนะที่สำคัญที่วางไว้อยู่นั่น ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะ แต่ที่สำคัญนะครับจะได้นำเอาเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะ อ่าเล่มนี้นะครับเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับจะมาให้ท่านได้รับชมที่ผม ใช้ดินสอนะครับนะก็คือชี้อยู่นะครับนะ นะก็นั่นแหละครับถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับก็จะเป็นที่ทราบกันอยู่ในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพนะ อาละที่สำคัญนะครับในเมืองปากน้ำโพต้องบอกว่าเป็นเมืองที่ เป็นเมืองแห่งพญามังกรนะครับนะ อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับมีทั้งหลากหลายนะครับนะผู้คนหลากหลายเชื้อชาตินี่ครับที่หลั่งไหลเข้ามา พึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมใน ยุคนั้นสมัยนั้นนะครับนะ ก็เป็นที่ เรียกว่านะครับนะได้ รู้จักกันนะครับเป็นที่รู้จักกันเป็น ทั่ว ทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับนะถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมแล้วนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะได้นำเอาเป็นนะครับนะมีดด้ามไม้นะครับนะก็คือ ฝักไม้นะครับนะมาให้ท่านได้ รับชมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจะหยิบขึ้นมานะครับแล้วก็เนื่องจากว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอนี่ผมจะ เน้นนะครับก็คือใช้เวลาไม่เยอะนะครับใช้เวลาไม่เยอะก็เนื่องจากว่าใน ทุกคลิปนะครับทุกวิดีโอที่ผ่านมาก็ ส่วนใหญ่จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะมากนะครับนะ ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงต่อต่อคลิปว่ากันง่ายนะ นะครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยจะพยายามจะใช้ คล้ายๆ TikTok นะครับนะคล้ายๆ TikTok นะ บางทีผมก็ได้นำเทปนะครับนะก็คือในเรื่องของความรู้นะครับนะเกี่ยวกับพระคาถาต่างๆนะ ของหลวงพ่อเดิมมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ก็ กลัว แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับก็คือจะเบื่อว่ากันง่ายนะครับแต่พยายามที่จะ นำเอานะครับนะหลายๆอย่างนะมาผสมผสานแล้วก็มาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ ที่ท่านเห็นอยู่หน้ากล้องขณะนี้นะครับเป็นมีดด้ามไม้นะครับนะฝักไม้นะแต่ที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะ มีดเล่มนี้นะครับนะใช้ไม้ตาลมาทำด้ามนะ เป็นมีดในยุค ก่อนๆนะครับของคน ยุคก่อนยุคโบราณโบราณเอางี้ดีกว่านะ ใช้ไม้ตาลนะครับมา ทำเป็นด้ามนะมีดเล่มนี้นะครับเรียกว่า เป็นมีดที่ ยิ่งดูยิ่งหน้าเข้มขลังหน้าเขาเรียกว่า เก่งขามนะครับนะมีความเข้มขลังมากๆเลยทีเดียวนะ นะครับส่วนกันที่รัดนะครับนะก็จะ เป็นเขาเรียกว่าทองเหลืองผสมกับเงินนะผสมกับเงินนะครับนะแล้วก็จะมีผ้า เชือกนะครับเป็นเชือกเนี่ยก็คือรัดอยู่ในช่วงของ กันนะครับนะของมีดเล่มนี้แล้วก็เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับก็จะ ฝักไม้จะรัดด้วยนะครับเชือกทั้งทั้งนั้นเลยนะ ถ้าเป็นมีดยุคต้นก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่าส่วนใหญ่จะ ใช้วัตถุเขาเรียกว่าที่หาได้ในยุคนั้นนะครับในยุคนั้นนะ นี่นะครับนะอันนี้ในส่วนของปลายของมีดนะครับนะ ปลายของมีดนะนี่ก็นะครับนะปลายของฝักนะ นะครับนะ เอาละครับก็เรียกว่าในมีดหนึ่งเล่มนี่ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับนะหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ ฝักนะครับนะ ฝักนี่นะครับนะฝักสองก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะครับนะ และสามนั้นก็จะเป็นในส่วนของใบนะ อพอพูดถึงใบนะครับก็ นะครับเดี๋ยวก็ ปลดล็อกนะครับปลดล็อกแล้วก็ ดึงมาให้ ท่านได้รับชมนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของใบนะครับนะ ใบมีดเล่มนี้นะครับนะก็จะ ตอกลายน่องสิงนะ ที่สำคัญนะครับน่องสิงที่ ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นะครับกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ก็เรียกเป็นน่องสิงแบบ ที่เราจะไม่ค่อยได้พบเห็นกันบ่อยๆนะ เป็นน่องสิงแบบในยุคโบราณโบราณนะครับนะ ไม่ใช่น่องสิงของช่างฉิมช่างสอนนะครับนะ เป็นช่างที่ รุ่นปู่นะครับนะรุ่นคุณปู่คุณตานะครับนะ ของช่างยุคกลางนะที่เรารู้จักนะครับนะ กันอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นช่างยุคกลางทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างฉิมนะครับช่างสอน ช่างแมนช่างไข่ช่างทินช่างถมนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็ล้วนแต่ว่าเป็น เป็นช่างยุคกลางนะครับนะ เป็นลูกเป็นหลานของช่าง ยุคต้นนะ ช่างยุคต้นนี่ก็เรียกว่าเป็นรุ่นปู่รุ่นพ่อนะครับรุ่นตารุ่นยายของ ช่างยุคกลางทั้งสิ้นเลยนะ ที่เรารู้จักกันนะครับถึง ในยุคปัจจุบันนั้นเป็นช่างอายุกลางทั้งสิ้นนะเป็นลูกเป็นหลานนะครับนะของช่าง อายุต้นต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ เหล็กนะครับเป็นเหล็ก เขาเรียกเหมือนเป็นเหล็กน้ำพีนะ นะครับก็คือผสมประสานนะนี่เป็นเหล็กในยุค ต้นๆนะครับนะ ก็ อย่าง ถ้าเป็นมีดสมัยก่อนนะครับนะจริงๆเนี่ยการที่จะสร้างเป็นมีดนะครับนะได้มาแต่ละเล่มเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ง่ายเลยนะครับไม่ได้ง่ายเลยก็เรียกว่าเก็บมวลสารรวบรวมมวลสารนะครับอย่างเช่น ตะปูลงผีนะครับนะพูดภาษาบ้านๆเราอย่างนี้แหละนะ หรือไม่ก็จะเป็นพวกหัวน็อตตะปูนะครับนะ สมัยก่อนเวลาเขาสร้างโบสถ์สร้างศาลาหรือสร้างบ้านเนี่ยเขาจะใช้เป็น เหมือนกับตะปูตัวใหญ่ๆนะครับนะ ถ้าเป็นจะเรียกว่าน็อตก็ได้นะ ใช้ตีใช้อัดเข้าไปนะครับนะ เรียกว่ามีความแข็งแรงมากเลยทีเดียวนะ นั่นแหละครับพอเขารื้อนะครับนะไม่จะเป็นโบสถ์เก่าหรือว่าเป็นอุโบสถเก่าอะไรต่างๆพวกนี้นะ อ่าหรือว่าจะเป็นวัดเก่านะครับอะไรที่เป็นของวัดเนี่ยนะครับนะก็จะมีทนสิทธิ์ทั้งหมดมีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดว่ากันง่ายนะนั่นแหละครับเขาเก็บนะตะปูเหล่านั้นนะครับนะนอกจากจะเป็นตะปูลงผีแล้วนะ อ่าก็จะมาผสมประสานนะครับก็เนื่องจากว่าตะปูเหล่านั้นมีความเป็นอาถรรพ์อยู่นะ อ่านะครับสามารถที่จะ นำมาประกอบพิธีนะครับนะแล้วก็ ไปล้างอาถรรพ์ต่างๆได้นะ อ่าดีมากเลยทีเดียวต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ อ่านี่นะครับนะเป็นลายมีดนะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้นะ อ่าที่สำคัญนั้นนะครับก็ ที่ท่านเห็นอยู่เป็นอักขระนะครับที่ได้ตอกเอาไว้บน ใบมีดเล่มนี้นะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่า ท่านได้ตอกลงอักขระนะครับอะไรยังไงเอาไว้บ้างนะเราก็มาดูกันนะ อ่านี่นะครับส่วน ตรงปลายก็จะเป็น ช่อดอกบัวนะครับนะ ทั้งหมดก็คือมีสามเขาเรียกว่ามี สามฉัตรด้วยกันนะอ่าแล้วก็ส่วนตรงอีกด้านหนึ่งนะครับนะจะเป็น นี่นะครับเป็น เขาเรียกว่าช่อฟ้านะครับนะเป็นการตอกลายช่อฟ้าเอาไว้นะครับตรงนี้นะ อ่าเราก็มา ดูกันนะครับเดี๋ยวก็ เรามาค่อยๆไล่ดูกันนะครับค่อยๆไล่ดูกันนี่นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อ่านี่ก็เรียกว่ามีความ งดงามนะครับมีความงดงามส่วนปลายของมีดนะครับนะ อ่าก็จะเป็นเหมือนทรงกลมนะ อ่านี่นะครับนะที่ท่านเห็นอยู่จะเป็นช่วงปลายของมีดนะครับนะ อ่าถ้ามองผิวเผินนะครับมีดเล่มนี้ก็ เหมือนกับเป็นดาบศอกดาบเล็กๆนะ อ่านะครับแต่เรียกว่าเป็นมีด อ่าควานช้างดีกว่านะครับนะ อ่านี่นะครับก็เฉพาะใบเล่มนี้ก็อยู่ที่ อ่าแปดเก้านิ้วเลยนะครับแปดเก้านิ้วเลยนะครับรวมด้ามฝักก็สิบ สิบเจ็ดนะ สิบหก สิบเจ็ดนิ้วประมาณนี้นะครับนะ อ่าถือว่าเป็นมีด อ่าขนาดเขาเรียกว่าควานช้างนะ อ่าเป็นที่นิยมกัน อ่ามากๆนะครับมีดเล่มนี้นะอ่ามีดแบบนี้นะครับมีดแบบนี้ต้องอย่างนั้นนะครับส่วนด้านนี้ก็จะ ตอกอักขระเอาไว้นะครับนะ อ่าทีนี้เรามาดูนะครับว่าตอกอักขระนะครับยังไงเอาไว้นะครับนะที่ท่านเห็นอยู่นะ อ่ามีทั้งหมดก็คือห้าตัวนะครับนะตัวที่หนึ่งตอกคำว่านะนะครับตัวที่สองตอกคำว่าโมตัวที่สามตอกคำว่าพุนะครับ นะ อ่า นะโมพุทธนะนะโมพุทธายะนะครับนะตอกคำว่านะโมพุทธายะนะตัวที่สามตอกคำว่าพุทธนะครับตัวที่สี่ตอกคำว่าทาตัวที่ห้าตอกคำว่ายะ นะ อ่านง่ายๆว่าเป็นนะโมพุทธายะนะครับนะก็ปรากฏว่าเป็น ยันของพระเจ้าห้าพระองค์นะ อ่านะครับเป็นยันของพระเจ้าห้าพระองค์ถือว่าที่สุดของอักขระแล้วนะครับนะเป็นว่าที่สุดของอักขระแล้วนะ อ่าก็ สามารถที่จะ อ่าเขาเรียกว่า ดูแลในเรื่องของนะครับตั้งแต่เมตตามหานิยมนะครับนะไปยันนู้นนะครับนะมหาอุดนะ ไปยันมหาอุดนะครับนะเป็นอย่างนี้นี่นะก็ เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับมาให้ท่านได้เห็นนะครับนะถึงหลัก ความเป็นจริงนะครับนะเป็นอย่างนี้นะส่วนการตอกลายนะครับก็ นี่นะครับนะ อ่าก็เรียกว่างดงามนะครับนะมีมนต์เสน่ห์มากเลยทีเดียวนะ อ่านะครับนะอ่า พูดมาแป๊บเดียวก็ปาเข้าไปสิบสองนาทีกว่านะครับนะเกือบสิบสามนาทีแล้วนะ อ่านี่นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อ่าแล้วทีนี้พอเราเสร็จปั๊บเราก็มาดูในส่วนของนะครับนี่นะ อ่าอีกด้านหนึ่งนะครับมาดูอีกด้านหนึ่งนะ อีกด้านหนึ่งที่ อ่าบนใบมีดเล่มนี้นะครับนะ อ่าก็นี่นะครับก็จะเห็นได้ว่า อันนี้จะเป็นพุทธคุณเก้านะครับนะเป็นพุทธคุณเก้านะ อ่าก็เท่าที่ดูแล้วเป็น มีอักขระตอกไว้ทั้งหมดเก้าตัวนะ อ่าบนใบมีดนะครับเราจะมักจะ พบกันอยู่บ่อยๆนะครับนะ ตอกคำว่านะครับอสังวิสุโรนะครับนะปุสะภูพะนะ เป็นพุทธคุณเก้านะสำหรับมีดเล่มนี้นะครับนะ เป็นพระคาถาที่ครอบจักรวาลอีกบทหนึ่งนะ เรียกว่า ไม่ไม่ไม่ง่ายเลยนะครับนะไม่ง่ายเลยที่จะได้ เจอมีดที่ลงอักขระนะครับนะแบบนี้เอาไว้นะ นี่นะครับนะจะตอกคำว่าตัวหน้าตอกคำว่า อะนะครับตัวที่สองตอกคำว่าสังตัวที่สามตอกคำว่าวิตัวที่สี่ตอกคำว่าสุตัวที่ห้าตอกคำว่าโลตัวที่หกตอกคำว่าปุ ตัวที่เจ็ดตอกคำว่าสะนะครับตัวที่แปดตอกคำว่าพุนะครับตัวที่เก้าตอกคำว่าพะนะ อ่านเต็มๆอ่านว่าอสังวิสุโรปุสะภุพะนะ อ่านะครับนะเป็นพระคาถาที่ครอบจักรวาลต้องบอกอย่างนั้นนะ อ่าแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตรงปลายมีดนะครับก็จะเป็นช่อนะดอกบัวนะครับนะ เป็นฉัตรนะ อ่าเหมือนกับสามเสียนเลยทีเดียวนะครับนะ อ่าสามฉัตรว่ากันง่ายๆนะครับนะการที่สำคัญนะครับการตอกก็บ่งบอกถึงการตอก จะเป็นอักขระก็ตามจะเป็นลายต่างๆก็ตามนะครับก็บ่งบอกการตอกด้วยมือทั้งสิ้นเลยนะ ในยุคโบราณโบราณที่เขาตอกกันนะครับนะเป็นอันว่า มีตรงไหนนะครับนะสงสัยอย่างไรก็ลองดูก่อนนะครับเมื่อสงสัยก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามนะครับนะกันเข้ามาได้นะครับนะ นี่นะครับก็ ลองดูกันนะครับนะที่สำคัญกันนะครับนะกันมีดเล่มนี้ก็ เป็นกันที่เรียกว่าหาได้ยากนะครับนะเป็นทองเหลืองผสมกับเงินนะครับนะ อ่านี่เรียกว่านะครับนะทำมาเป็นอย่างดีนะ อ่ากันนี้เป็นจุดที่รวบรวมมวลสารนะครับนะ เอาไว้นะครับนะเช่นเกศาของหลวงพ่อนะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะผงต่างๆที่ สำคัญสำคัญที่หลวงพ่อท่านได้ ปลงผมนะครับนะวันขึ้นสิบห้าค่ำนะ วันพระใหญ่ว่ากันง่ายนะครับนะท่านก็จะ ให้ลูกศิษย์นะครับนะ เก็บไว้นะครับนะทุกครั้งที่หลวงพ่อปลงผมนะครับก็จะเก็บไว้เพื่อที่จะมาบรรจุนะครับเข้ามาในกันของมีดนะ อันนี้ก็เรียนให้ทุกท่านได้ ทราบอย่างนั้นนะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนี่แหละนะครับนะ นี่นะเรียกว่านะครับแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะ อ่าแล้วก็มาดูในส่วนของด้ามนะครับนะด้ามอย่างที่ได้เรียนไปเบื้องต้นนะครับนะเป็นด้ามไม้ตาล นะอ่าเรียกว่าเป็นมีดที่หาได้ยาก นะครับ อ่าไม้ตาลพวกพญางิ้วดำอะไรต่างๆพวกนี้นะไม้ไผ่ตันเนี่ยนะ อ่าคนในยุคสมัยโบราณเนี่ยท่านจะนิยมนำมาใช้ก็เนื่องจากว่าสิ่งเหล่านี้มี ความเข้มขลังนะครับนอกจากมีความเข้มขลังแล้วก็สามารถที่จะล้างอาถรรพ์ต่างๆได้ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ อ่านะครับนะนี่ก็นะเป็นด้ามไม้ตาลนะครับนะเรียกว่า มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับมีความแข็งแกร่งมากเลยทีเดียวนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือสิบเจ็ดกับอ่าเก้าวินาทีก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือจะเป็นท่านใหม่นะครับก็ดี นะเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วอย่าลืมนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์และกดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ อ่าหรือว่าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหนนะครับนะ ชมแล้วหากติดตรงไหนแล้วก็มีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะ อ่าก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับนะในทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ